ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาแย้วพรวา <laughs> เวนเวนนี่ เวนนี่ได้เอ้ามื้อใดวะเนื่องจากได้ฟังเพลงที่ห้องพี่อะเมื่อวันก่อนติ <laughs> ร้องเพลงมาเงาะป่า <laughs> เต้นจังหนังหัวสั่น อ้ายพี่นิ้งพี่นิ้งจ๋าขอบคุณนะจ๊ะพี่หัวใจนะคะ778ใจอ้ายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> พี่ลุงหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า พี่สันติบอกว่าสาว สวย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 หลายคนนั้น <laughs> ดึงคนนี้ดึงเลย หลุด อ๋อ ดึงคุณนี่ดึงคุณนั้นแล้วหลุดหลุดเลย <laughs> ดึงคนสวยขึ้น